โมอมีนาแฉแซบเคยคบพิธีกรดังแต่ถูกยี้ใส่ปิงปองรู้ว่าใครถึงกับเงิบ สวยแซ่บเซ็กซี่มากความสามารถอย่างโมอมีนา นักแสดงสาวแนวหน้าของเมืองไทย ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน แต่ในวันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวแซ่บๆจากเธอที่เธอออกมาเมาส์ผ่านรายการ สารพัดเพื่อนตอน โมอมีนา แซ่บไฟลุกขนาดนี้เจอผู้ชายยี้ใส่ จนเสียเซลล์โดยมีบางช่วงบางตอนเธอเผยว่ามีช่วงอกหักจากทอมฉันก็คิดว่าต้องกลับมาคบผู้ชายแล้ว ก็มาคบผู้ชายคนหนึ่งเขาเล่นหนังกับฉันด้วยนะเล่นหนังที่เกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเครื่องบินปิงปองเสิร์ชหาก่อนจะลั่นว่าเขาเป็นกระเทยหรือเปล่าโมโมบอก ปัจจุบันเขาเป็นแฟนกับคนนี้ทำเอาปิงปองถึงกับหงายเงิบลั่นเป็นกระเทยโมยอมรับว่าใช่พร้อมเล่าต่อว่า ตอนนั้นเขายังไม่ดังกูไม่รู้ฉันเข้าไปจีบเขาทุกๆแปดโมงฉันจะรู้ว่าเขาเป็นพิธีกรต่างๆนานา โน่นนี่นั่นฉันไปดักรอที่คอนโดเขาล่วงหน้าแล้วขึ้นห้องผู้ไปเลยแล้วแก้ผ้าเลยจริงกูแก้ผ้าเลย บางทีเริ่มก่อนด้วยนะทำท่าฮี่จริงด้วยความที่ตอนนั้นอาอีนี่ก็คงอยากเข้าวงการมากพี่ที่สนิทกับนางมาขอร้องฉันเลย อย่าบอกให้น้องเขารู้ตัวได้ไหมว่าเรารู้ฉันหนีไปคุยกับทอมเลยแล้วมันก็โทรมาด่าฉัน ว่าฉันทำร้ายจิตใจมันอย่างนั้นทุกวันนี้ฉันยังไม่คุยกับมันเลยตอนนี้มึงรู้แล้วเนาะ แล้วก็เป็นข่าวเกือบตายตอนนั้นเพราะอะไรรู้ไหมโมก็ได้กระซิบบอกปิงปอง ทำเอาปิงปองถึงกับหงายท้องไปเลยจ้า